จับคู่ลูก
จับคู่ จับคู่
เตรียมคู่กับต้นมา จับคู่ มาพี่เตรียมคู่กับ น้องแพรคู่กับแพรวาลูกไป
คนหนึ่งยืนคนหนึ่งนอนจับมือเท้า
เร็ว อุ้ยเตะขา เร็ว
เร็ว
จอยยืนก่อนลูกจอยคู่น้องอยู่ลูกจอยยืนก่อนเร็ว ทำท่าแบบ Kacha ทำครับ คราวนี้ดูพี่อ่านเอา Kacha ยกขาขึ้นมาดูก่อนนะอันนี้คือขาข้างแรกนะลูกดูก่อนนะหนึ่งนะครับอย่าให้ส้นลงนะลูกอย่าให้ส้นลงพื้นนะคะ
ลงพื้น
ท่าที่สองผลักเพื่อนไปซ้าย สองท่าที่สามผลักไปขวาสาม เสร็จปุ๊บกลับไปเริ่มใหม่สี่อย่างเงี้ยลูกผลักไปห้าหกอย่างเงี้ยนะ30ลูก30
30พร้อมใช่ไหมครับ
อย่า บ่นอย่าบ่นอย่าบ่น
เป็น
อดทน
คนนี้
2 3 4
พร้อมแล้วนะดึงขึ้นมา
center ซ้ายขวา center ซ้ายขวา
ดึงขาขึ้นมา ดึง
ไปเลยลูกผลักไปเลย
พร้อม 5 6 7 8ไป 1 2 3
สี่ระวังลงอีกลูก
4 5
เอ้
6
ย
7
คนหน่อยลูกคนหน่อย
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
เบาๆดิ พี่ขับไปข้างๆอยู่
22 23
ข้างหน้า
24 25 26 27 28 29 30 ผัดกัน
ตายแล้ววะ
ตัดกันแล้ว
ไม่ทัน
เบิ้ลเลย
มา
ไม่มีซิกแพคแล้วอ่ะ ไม่มีซิกแพคแล้วอ่ะ
ไม่ออก
ขาคุณเพียงเตะหน้าเฟรมเลย
เอานะ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6
เหยียบหัว
7 8ตาขวาด้วย
9
9 10 11 12 13 14 ไหนวะเนี่ย
15
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
17 18 19 20
เอาหาเขาเลย
22 23 24 25 26
เอาเข้ม
27 28
29
29
มาครับ
30
เย้
เลยอ่ะทุกคนนอนคว่ำเลยลูกนอนคว่ำ
ก่อนนะ
นอนคว่ำ
นอนคว่ำแล้ว
มันผิดรายการแล้ว
นวดให้เหรอฮะ
นวด
นวด
อ่ะคนคนหนึ่งไปนั่งคว่ำหรือแบบที่แบบครูเพียงทำลูก นั่งแบบนี้
เอานวดให้ดีนะ
นั่งข้างบน
เอา
ไม่ต้องนั่งเต็มนะครับแล้วลงไปอีกลงนอกนะรู้สึกลงนอกนะ
อ่ะเอามือวางข้างหลังนี้ลูก จับไว้
มือวางข้างหลังลูก
พร้อมกันนะลูก20 ทีไปยก1 2 3
นี่มันจับครับ
5
วันนี้คน
ขึ้นอีกขึ้นให้ได้ดู
7
ต่อขึ้นมาอีก
9 20
อ้าวโอ้ยจะนวดให้
เจ็บหัวหน้า ฮะ
ขึ้นเยอะได้เยอะนะ ใครขึ้นเยอะก็ได้ตรงนั้น
ยกลงมา
7
เอามือไว้ตรงนี้
5 6 7 8ไป 1 2 3ตัว 4 5 6 7 8 9 10นั่นแหละ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20เราต้องโผล่ขึ้นเลย
ได้
โผล่ไว้ มาเปลี่ยนอีกรอบ หนึ่ง
อ้าว
อีกรอบหนึ่ง
รอบสุดท้ายโฮไว้นะลูก
อีกรอบหนึ่ง รอบสุดท้ายคือโฮพอ20แล้วโฮไว้นับ1 ถึง 10แล้วค่อยลง
ผิดรายการชัด
อ่ะพร้อม
ๆรายการ คือไปเก็ตลูเซอร์เลย
5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โฮ อย่าจับอย่าจับไม่เอาจับโฮ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เออ
ทีเดินสับกัน
อะไร
อีกทีนะลูก
อะไร
เป็น
อย่าแกล้งตาย
เป็นอีกรอบหนึ่ง พร้อม
โอ้เดี๋ยวค่ะ
5 6 7 8ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอ้ โอ้ไว้โอ้อยู่โอ้โอ้โอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ดูของเลย
กางแขนนะคะ
แขน
อ่ะเดี๋ยวดูนะ
ดูครูเตยดูครูเตย
กางขาออกกว้างหน่อยนะลูกประมาณนี้อย่าแค่นี้นะกว้างหน่อย น้ำหนัก ไปเลยค่ะอันนี้คือเอาหลังแขน ลงขึ้นลูกทำอย่างนี้นะคะ50
ฮะ
1 2 3 4ขอ50ผู้ชายถ้าผู้ชายสำหรับผู้ชายนะลูกผู้หญิงทำอย่างนี้ไปเลยถึง50นะคะเป็นอย่างนี้1 2 3เนี่ยลูกแต่ของผู้ชายเป็นอย่างนี้นะ ผู้ชายทำไปเรื่อยจนพอถึง25ปุ๊บขอให้เป็น1 2 3 4 5 6